สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก ครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พศ สองห้าหกหก ผู้รับการประเมินนางปภาวรินทร์ สุปัญญเดชา ตำแหน่งครูกศนตำบลสีสุก ขอนำเสนอผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลสีสุกมีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ในส่วนข้อมูลพื้นฐานกศน.ตำบลทั้งครบถ้วน สิบสอง รายการ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลสีสุกมีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของสกร.อำเภอและจัดทำแผนในระบบตัวชี้วัดที่ สามจำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลสีสุกมีการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในการจัดกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบทั้งหมด เก้า รายการและมีการบันทึกข้อมูลผลการดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการผ่านระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ด้านการศึกษาพื้นฐานและมีจำนวนผู้เข้าสอบทางการเรียน เอ็น เน็ต ทั้งหมด สอง คนคิดร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกศน.ตำบลสีสุกมีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียนซึ่งมีผู้เรียนทั้งหมด ยี่สิบ คน จบการศึกษาจำนวน สิบหก คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าสอง ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคกศน.ตำบลสีสุกมีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับทั้งสามระดับมีจำนวน หกสิบ คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ กศน.ตำบลสีสุกมีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับเฉพาะภาคเรียนทีหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปทั้งสามระดับรวมทั้งหมด สี่สิบสอง คนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดหกหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมายกศน.ตำบลสีสุกมีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คนมีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบลที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลสีสุกมีจำนวนผู้จบหลักสูตรในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำความรู้ไปใช้พัฒนาตนเองเพิ่มโอกาสการเรียนรู้และสร้างรายได้เสริมมีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบลที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ เก้าจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลสีสุกมีจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน ห้ ร้อยห้าสิบ คน ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของตำบลที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลสีสุกมีการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนส่งเสริมการอ่านส่งเสริมการอ่านออนไลน์โครงการห้องสมุดประชาชนอำเภอจักราชเคลื่อนที่สู่ชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชนตามแผนปฏิบัติการประจำปีของตำบลที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ดระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูกศน.ตำบลสีสุกมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนเข้าร่วมการดำเนินโครงการกิจกรรม หก สัปดาห์ประชาธิปไตยรณรงค์การเลือกตั้งสสเข้าร่วมประชุมในชุมชนการประเมินผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้านจัดกิจกรรมร่วมกันและสนับสนุนทรัพยากรให้กับตำบลศรี ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนกศน.ตำบลสีสุกมีการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนคือโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเพื่อสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุโครงการอบรมพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.สกร.อำเภอจักราชประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนตามนโยบายเร่งด่วนนโยบายและจุดเน้นของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ ตัวชี้วัดที่ สิบสามระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลสีสุกกลุ่มอาชีพระยะสั้นการจักสานตะกร้าเชือกป่านกลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้เพิ่มศักยภาพของตัวบุคคลและของกลุ่มให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีเกิดความภาคภูมิในในตนเองและเป็นที่ยอมรับในสังคม ตัวชี้วัดที่ สิบสี่จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ครูกศน.ตำบลสีสุกได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานนอกเหนือจากบทบาทหน้าที่ตามตำแหน่งเช่นเข้าร่วมประชุมประจำเดือนร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.ตำบลสีสุกภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานประชาสัมพันธ์งานอาคารสถานที่ขอบคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงค่ะ